สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสจะมาอัปเดตคอลเลกชันใหม่ของทาง Sanrio ที่ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งคอลเลกชันใหม่ที่เบสจะมาอัปเดตเนี่ยนั่นก็คือสมุดโน้ตนะคะ สมุดโน้ตจากทาง Sanrio นะคะ รอบนี้เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด ห้า ลายด้วยกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะออกมาพร้อมกับตัวกระดาษรายงานนะคะ แต่ว่ากระดาษรายงานเนี่ยเบสยังสะสมไม่ครบก็เลยเดี๋ยวขอสะสมให้ครบเรียบร้อยก่อนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเบสจะรีบมารีวิวเลยนะคะ ก็สำหรับทางสมุดโน้ตเนี่ยเขาขายอยู่ที่ราคาเล่มละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ได้ดู ตัวนี้นะ เป็นตัวนี้นะคะ ราคาของเขาคือ เจ็ดสิบห้า บาท จะเป็นราคาเซลล์ตลอดปีเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูลายกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากลายแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นลาย Hellokitty Hellokitty รอบนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นสีชมพูสวยหวานมากเลยนะคะ ข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ส่วนลายข้างในนะคะ เป็นลายแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็น Mymelody คราวนี้เนี่ย Mymelody เนี่ยตอบโจทย์คนที่ชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาออกมาทำเป็นสีหวานแบบหวานมากดูสิ ข้างหน้าเป็นแบบนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในดูข้างในกัน ลายข้างในก็คือสีชมพูสวยงามมากเลยนะคะ ชอบ ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Little Twin Star ค่ะ หน้าปกเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนข้างหลังจะเป็นแบบนี้ดูสิ น่ารักจังเลย แล้วก็ลายข้างในนะคะ จะมี Little Twin Star อยู่มุมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีมุมข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นเหมือนลายอื่น สวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นชินนามอนนะคะ ชินนามอนเนี่ยหน้าปกจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีฟ้าพาสเทล น่ารักมากหวานมาก ลายข้างหลังนะคะ จะออกแนวเป็นเหมือนกับ เหมือนลูกกวาดเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะข้างใน รอบนี้ชินนามอนทำให้ถูกใจเบสมากเลยนะคะ เพราะว่าสีหวานมากๆเลยพาสเทลสุดฤทธิ์นะคะ เห็นไหมจะมีลายชินนามอนอยู่ตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ นี่ดูสิ ต่อไปนะคะจะเป็นลายสุดท้ายนั่นก็คือแบดแบดมารุค่ะ คือแบดแบดมารุเนี่ยเขาจะออกคอลเลกชันมานานๆทีจะออกทีเนอะรอบนี้เขามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วจะออกเป็นสีดำๆแต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบเหลืองๆแบบนี้ดูสิ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นลายใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ส่วนลายด้านในนี่ลายชัดเจนนะคะ สวยงาม สาวกก็รีบๆไปจัดกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวคอลเลกชันใหม่ของสมุด Sanrio นะคะ เขาออกมาทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะคะ จะมีคิตตี้นะคะ มีคิตตี้ มี มายเมโลดี้ มี ลิตเติ้ลทวินสตาร์ มี ชินนามอน และสุดท้ายจะเป็นตัวแบดแบดมารุค่ะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ช็อป Sanrio เซ็นทรัลทุกสาขาที่มีช็อปเลยนะคะสำหรับสาขาเนี่ยสามารถ search ทาง Google ได้เลยนะคะ ว่าสาขาไหนบ้างที่มีช็อป Sanrio หาสาขาที่ใกล้บ้านน้องๆเอานะคะ ราคาที่เขาขายอยู่คือ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ก็อย่าลืมไปจัดกันเลยนะ เพราะว่าการที่ออกคอลเลกชันใหม่มาแบบนี้เนี่ย ถ้าตามไม่ทันเดี๋ยวตกตกกระแสเอาไม่รู้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปของเบสนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรสวัสดีไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ